รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
อ้าวคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สมาคมเมียจ๋า
วันนี้คุณผู้ชมค่ะเมียจ๋าขอแต่งตัวแบบเฟี้ยวฟ้าวนิดนึงย้อนวัยนิดนึงเพราะว่า
ตรงไหนคะ
นิดไหมคะ
ย้อนไปไกลมากเลย
น่ารักนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม เด็กๆทั้ง 3 ท่านนี้รู้ไหมคะว่าคือวันอะไร
อ๋อคือวัน
วันเด็ก
แห่งชาติ
เราจะบอกว่าคำขวัญวันเด็กของปีนี้นะคะเด็กหลายคนรู้หรือยัง
ว่า
คือความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตนั่นเอง
ทราบแล้วค่ะแล้วจำกันได้ไหมคะว่าตอนเด็กๆอยู่เนี่ยเราทำอะไรกันเอ่ยตอนนั้น
มันเกือบ50 ปีที่แล้ว
แต่50 ปีที่แล้วแต่เจ้เนี่ยนะจะเป็นดาวเด่นของโรงเรียน
เพราะว่าผมทองอยู่เจ้คนเดียว แล้วก็จะโดนจองตัวนะเดี๋ยวรำเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเป็นกระต่ายเดี๋ยวเป็นแมวเป็นมาทุก
งั้นอย่างนี้ให้เจ้เขาโชว์หน่อยไหมเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้
เอามา
ช้างช้างช้าง
ช้างหรืองูคะช้างหรืองูเมื่อกี้คะ
มันก็งวงไงคะงวงไงคะวันเด็กทั้งทีวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเป็นเด็กสักนิดนึงนะ
ดีค่ะ
เด็กสองคนนี้นะต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีทองของเขาสองคนเลย
ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าเขาจะพูดเขาจะทำอะไรเนี่ยทุกคนต้องตั้งใจเงี่ยหูฟังว่าเขาพูดว่าอะไร
แสดงว่าวันนี้เราต้องตั้งใจเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะแล้วคุณต้องเต้นเป็นเพื่อนเขาด้วยนะคะ
โอเคเราไปพบกับเขากันเลยคู่แฝดสุดฮอตค่ะน้องเฮเดนและน้องโจชัว
เอาด้วยนะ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 โอ้โหได้ยัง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 จะดึงเอาอันนี้ยากอันนี้ยาก
คนนี้คือชื่ออะไรครับ
โจชัว
โจชัวคนนู้นคือ
เฮเดน
เฮเดน
สังเกตได้ง่ายมากเลยเพราะว่าเขาจะมีแมงวันอยู่ใต้ตา
โจชัวมีขี้แมงวันใต้ตา
ดูใกล้ไปอันนั้นดูใกล้ไป
โจชัวมีขี้แมงวันใต้ตา
ส่วนเฮเดนก็จะมีขี้แมงวันตรงหมู
จมูก
รู้สึกไหมว่าเขาตัวสูงขึ้น
ตัวโตขึ้นตัวเล็กนิดเดียว
ใช่ปีที่แล้วเรายังเห็นเขาตัวเล็กกว่านี้อีกตั้งเยอะแน่อันนี้ปีนี้กี่ขวบแล้วลูก
6
6 ขวบโอ้โหงั้นแสดงว่าปีที่แล้วก็
5
5ใช่
แล้วก่อนปีที่แล้วล่ะ
4
โอ้เก่งนะ
คนเราอ่ะเขาฮอตมากใช่ไหมได้ข่าวว่าโอ้โหเป็นขวัญใจของสาวๆมากถามจริงมีแฟนหรือยังเนาะ
มีแต่เพื่อน
ตอบเป็นดาราเลยอ่ะ
ไอเดนมีที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนเอางี้ถ้างั้นใน3คนนี้ใครสวยกว่าใครไหนคนไหนสวยสุดลองดูซิให้คะแนนให้คะแนนให้คะแนนดิคนไหนที่หนึ่ง
ไม่จุ๊บทีนึง
ชอบสาวหมวย
สาวหมวย
จะชัวร์ล่ะคนไหนสวยคนไหนสวยให้คะแนนสิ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 
คนไหนจ๊ะ
กระซิบอะไรอ่ะ
ไอ้ยาฉันรู้แล้ว
เด็กไม่โกหก
เขาชอบแนวมีลูกแล้ว
อ๋อได้ข่าวมาว่าโจชัวกับเฮเดนเนี่ยเขาชอบพี่อันดา ถามเลยน้องอันดาน่ารักตรงไหนคะทำไมถึงชอบน้องอันดา
เขาเป็นผู้กำกับ
พูดว่าอะไรสิ พูดว่าอะไรครับ
ชัวร์ว่าไงครับ
อาชัวจะพูด
อาชัวร์ว่าไง
เขาตัวใหญ่แล้ว
อ๋อเขาไม่ได้ชอบแล้วตอนนี้ เพราะว่าอันดาตัวโตแล้ว
ตัวใหญ่แล้ว
พาล่ามมาด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นล่ามเดี๋ยวแปลให้นะ ตัวเองรู้สึกอะไรบอกเรานะ เดี๋ยวเราจะแปลให้เนาะโอเคนะ
โอเค ความแสบความน่ารักของแฝดคู่นี้นะยังมีอีกเพียบเลยเดี๋ยวช่วงหน้านะมาคุยกับเขาต่อค่ะ
สักครู่ค่ะ
เอาเต้นต่อเร็ว